กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสแบงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาเมื่อวานนี้นะครับเนี่ย ไปซื้อร้านของที่ร้านค้าครับเขาทอนมาให้ครับท่าน เป็นความโชคดีของผมเองนะครับท่านก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะเจอนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่านเป็นพระเศียรเล็กนะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับไม่ค่อยมีเวลาครับท่าน ได้มาก็ เอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูเลยครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าUNC แล้วนักสะสมมือสองเล่นไม่ค่อยมีกันหรอกครับท่านทุกวันนี้นะครับอย่าหวังว่าจะไปหาที่ได้เลยครับท่านเพราะว่ากองกษาปณ์ก็เก็บไปทำลายกันหมดแล้วเหรียญเฉพาะเหรียญรอ10เท่านั้นแหละครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหม เห็นสีเหลืองอ้อยเลยนะครับท่านแต่ก็ยังคมชัดเจ๋วอยู่นะครับคมเงาวับอยู่เหมือนกันนะครับท่านทั้งที่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่าน เพราะว่า สิ่งสกปรกนี่ ติดเยอะไปพอสมควรครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกนะครับท่านผมเคยบอกวิธีการล้างไปแล้วครับไม่รู้ว่ากี่คลิปแล้วเนี่ยแต่ไม่มีใครที่จะเข้าไปดูเลยแล้วมาถามผมเฉยเลยครับเนี่ย พอถามไปแล้วบอกออกไปก็ไม่ดูอีกอยู่ดีก็มาถามอีกอยู่ดีครับผมสังเกตดูว่าหลายคนอยู่นะครับเนี่ย ที่ซ้ำๆซากๆอยู่แบบนี้นะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านอยู่ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามไหมคมชัดเจ๋วเงาวับเลยครับดูสิครับไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากนะครับเนี่ยแบบนี้หายากลำบากมากนะครับกว่าจะหาเจอแบบนี้ได้นะครับ มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับนี่ขอบเฟืองเหรียญนี้ ดูสิครับมีรอยบุบรอยบี้ไหม ดูใกล้ๆไปเลยดีกว่าครับง่ายๆครับดูใกล้ๆไปเลยครับนี่ดูสิครับเป็นไงครับ ไม่มีเลยครับไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับขอบเหลี่ยมก็ไม่มีครับ ตรงกลางไม่มีครับแบบนี้เหรียญที่สวยงามมาก สมบูรณ์แบบจริงๆครับแบบนี้หายากมากนะครับที่จะได้เจอเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะหาเจอได้ง่ายไม่ใช่เลยนะครับ มาดูตรงกลางครับโอ้ยมาดูด้านหลังครับพูดผิดอีกแล้วขอโทษขอไปพี่เพื่อนน้องด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2533ครับท่านโอ้โหครับเหรียญนี้ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากซะด้วยนะครับท่านอันดับที่เท่าไหร่เอ่ยอันดับที่8ครับท่าน2533นะครับ อันดับที่8นะครับเนี่ย สำหรับปี2533เนี่ย ผลิตน้อยติดอันดับนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับตามไม้นี่คือกระเบื้องครับเห็นไหมกระเบื้องชัดเจนนะครับดูใกล้ไปเลยครับ นี่ครับใกล้ๆไปเลยครับสวยงามนะ เห็นทุกแผ่นเลยครับนี่แบบนี้กระเบื้องนี่สวยงามมากนะครับแบบนี้สุดยอดเลยครับท่าน และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2533 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่38 ล้าน 5,000 เหรียญนะครับท่าน38 ล้าน 5,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับUNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน120 บาทนะครับเนี่ยสำหรับ UNC ของเหรียญปี2533นี้นะครับ120 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เหรอครับตรงที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาท เลยนะครับ